จงตามเรามา 3-9 กุมภาพันธ์ นี่คือวิญญาณแห่งการเปิดเผย หลักคำสอนและพันธสัญญา 6-9 ในฤดูใบไม้ร่วงปี 1828 ครูวัยหนุ่มชื่อออลิเวอร์ คาวเดอรีรับงานสอนในเมืองแมนเชสเตอร์ นิวยอร์ก และพักอยู่กับครอบครัวของลูซี่กับโจเซฟ สมิธ ซีเนียร์ ออลิเวอร์เคยได้ยินเกี่ยวกับโจเซฟบุตรชายและประสบการณ์อันน่าทึ่งของเขา และออลิเวอร์ซึ่งถือว่าตนเองเป็นผู้แสวงหาความจริง ต้องการจะรู้มากขึ้น ครอบครัวสมิธเล่าเรื่องการเยือนจากเทพ บันทึกโบราณ และของประทานในการแปลโดยเดชานุภาพของพระผู้เป็นเจ้า ออลิเวอร์สนใจและชื่นชอบมาก นั่นจริงหรือ? ลูซี่กับโจเซฟ ซีเนียร์ให้คำแนะนำแก่เขาซึ่งประยุกต์ใช้ได้กับใครก็ตามที่แสวงหาความจริง นั่นคือ สวดอ้อนวอนและทูลถามพระเจ้า ออลิเวอร์ทำตาม และพระเจ้าทรงตอบโดยตรัสให้ความสงบแก่จิตใจของเขา ออลิเวอร์ค้นพบว่าการเปิดเผยไม่ใช่แค่สำหรับศาสดาพยากรณ์เช่นโจเซฟ สมิธเท่านั้น แต่มีไว้สำหรับทุกคนที่ต้องการและแสวงหาอย่างขยันหมั่นเพียร ออลิเวอร์ยังมีอีกมากมายให้เรียนรู้ แต่เขารู้มากพอจะก้าวต่อไป เขารู้ว่าพระเจ้าทรงทำสิ่งสำคัญบางอย่างผ่านโจเซฟ สมิธ และออลิเวอร์ต้องการเป็นส่วนหนึ่ง ดูวิสุทธิชน 1 58-64 Days of Harmony วิดีทัศน์ คลังค้นคว้าพระกิตติคุณ แนวคิดสำหรับการเรียนรู้ที่บ้านและที่โบสถ์ หลักคำสอนและพันธสัญญา 6 ข้อ 8 ถึง 9 พระบิดาบนสวรรค์ตรัสกับฉันผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในฤดูใบไม้ผลิ ปี 1829 ออลิเวอร์ คาวเดอรีอาสาเป็นผู้จดคำแปลให้โจเซฟ สมิธ ขณะท่านแปลพระคัมภีร์มอร์มอนต่อไป ประสบการณ์นั้นทำให้เขาตื่นเต้นอย่างยิ่ง และสงสัยว่าเขาจะได้รับการเปิดเผยและของประทานในการแปลด้วยหรือไม่ แต่ความพยายามครั้งแรกของเขาไม่ได้ราบรื่น ถ้าท่านเคยมีปัญหาในการรับหรือเข้าใจการเปิดเผย ท่านอาจจะเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของออลิเวอร์ และเรียนรู้จากประสบการณ์นั้น ขณะที่ท่านอ่านหลักคำสอนและพันธสัญญา 6 8 และ 9 ให้สังเกตสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนออลิเวอร์เกี่ยวกับการเปิดเผยส่วนตัว ตัวอย่างเช่น หลักคำสอนและพันธสัญญาภาคที่ 6 ข้อ 5 ถึง 7 ภาคที่ 8 ข้อ 1 และภาคที่ 9 ข้อ 7 ถึง 8 บอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกร้องจากท่านก่อนจะทรงเปิดเผยพระประสงค์ของพระองค์ หลักคำสอนและพันธสัญญาภาคที่ 6 ข้อ 5 ถึง 7 อ่านว่า ฉะนั้นหากเจ้าจะขอจากเราเจ้าจะได้รับ หากเจ้าจะเคาะก็จะเปิดมันให้เจ้า บัดนี้เนื่องจากเจ้าขอ ดูเถิดเรากล่าวแก่เจ้า จงรักษาบัญญัติของเรา และหมายมั่นนำออกมาและสถาปนาอุดมการณ์ของไซอัน อย่าแสวงหาความมั่งคั่ง แต่จงแสวงหาปัญญา และดูเถิดความลี้ลับของพระผู้เป็นเจ้าจะถูกคลี่ให้เจ้า และเมื่อนั้นจะทำให้เจ้าร่ำรวย ดูเถิด คนที่มีชีวิตนิรันดร์ร่ำรวย และภาคที่ 8 ข้อที่ 1 อ่านว่า ออลิเวอร์ คาวเดอรี ตามจริงแล้ว ตามจริงแล้ว เรากล่าวแก่เจ้าว่า พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าของเจ้า และพระผู้ไถ่ของเจ้าทรงพระชนม์อยู่จริงแท้แน่นอนฉันใด แม้ฉันนั้นเจ้าจะได้รับความรู้อย่างแน่นอนถึงสิ่งใดก็ตามที่เจ้าจะขอด้วยศรัทธา ด้วยใจซื่อสัตย์ โดยถือว่าเจ้าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับอักขระของบันทึกเก่าแก่ที่โบราณ ซึ่งมีพระคัมภีร์ส่วนต่างๆเหล่านั้นของเราเกี่ยวกับสิ่งที่มีพูดไว้โดยการแสดงให้ประจักษ์ของพระวิญญาณของเรา และภาคที่ 9 ข้อ 7 ถึง 9 อ่านว่า ดูเถิดเจ้าไม่เข้าใจ เจ้าคิดเอาว่าเราจะให้สิ่งนี้แก่เจ้า เมื่อเจ้าไม่ใช้ความคิดนอกจากจะถามเรา แต่ดูเถิดเรากล่าวแก่เจ้าว่า เจ้าต้องศึกษาไตร่ตรองในความคิดของเจ้า จากนั้นเจ้าต้องถามเราว่ามันถูกต้องหรือไม่ และหากมันถูกต้อง เราจะทำให้ทรวงอกของเจ้าเผาไหม้อยู่ภายในเจ้า ฉะนั้นเจ้าจะรู้สึกว่ามันถูกต้อง แต่หากมันไม่ถูกต้อง เจ้าจะไม่มีความรู้สึกเช่นนั้น แต่เจ้าจะมีอาการเงียบงันของความคิด จนจะทำให้เจ้าลืมสิ่งที่ผิด ฉะนั้นเจ้าจะเขียนสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ นอกจากเจ้าจะได้รับจากเรา ท่านเรียนรู้อะไรจากหลักคำสอนและพันธสัญญา 6 ข้อ 14 ถึง 17 ข้อ 22 ถึง 24 และภาคที่ 8 ข้อ 2 ถึง 3 ภาคที่ 9 ข้อ 7 ถึง 9 เกี่ยวกับวิธีต่างๆที่การเปิดเผยจะมา ท่านจะแยกแยะการเปิดเผยได้อย่างไร หลักคำสอนและพันธสัญญา 6 ข้อ 14 ถึง 17 อ่านว่า ตามจริงแล้วตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า เจ้าเป็นสุขเพราะสิ่งที่เจ้าทำไป เพราะเจ้าสอบถามเรา และดูเถิด บ่อยเท่าที่เจ้าสอบถาม เจ้าก็ได้รับคำแนะนำจากพระวิญญาณของเรา หากไม่เป็นเช่นนั้น เจ้าคงไม่ได้มาอยู่ตรงที่ซึ่งเจ้าอยู่ณเวลานี้ ดูเถิดเจ้ารู้ว่าเจ้าสอบถามเรา และเราได้ทำให้ความนึกคิดของเจ้าสว่าง และบัดนี้เราบอกเจ้าเรื่องเหล่านี้เพื่อเจ้าจะรู้ว่าเจ้าได้รับความสว่างโดยพระวิญญาณแห่งความจริง แท้จริงแล้วเราบอกเจ้าเพื่อเจ้าจะรู้ว่าไม่มีใครอีกเลยนอกจากพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงรู้ความนึกคิดเจ้าและเจตนาของใจเจ้า เราบอกเจ้าเรื่องเหล่านี้ให้เป็นพยานแก่เจ้าว่าถ้อยคำหรืองานซึ่งเจ้ากำลังเขียนอยู่เป็นความจริง และข้อ 22 ถึง 24 อ่านว่า ตามจริงแล้วตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า หากเจ้าปรารถนาพยานอีก จงหวนระลึกถึงคืนที่เจ้าร้องหาเราในใจเจ้า เพื่อเจ้าจะได้รู้เกี่ยวกับความจริงของสิ่งเหล่านี้ เรามิได้พูดให้ความสงบแก่จิตใจเจ้า หรือเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้าจะมีพยานใดดีไปกว่าจากพระผู้เป็นเจ้าเล่า และบัดนี้ดูเถิด เจ้าได้รับพยานแล้ว เพราะหากเราบอกเจ้าถึงเรื่องซึ่งไม่มีใครรู้ เจ้าก็ได้รับพยานแล้วมิใช่หรือ และในภาคที่ 8 ข้อ 2 ถึง 3 อ่านว่า แท้จริงแล้วดูเถิด เราจะบอกเจ้าในความนึกคิดเจ้า และในใจเจ้า โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งจะเสด็จมายังเจ้า และซึ่งจะสถิตอยู่ในใจเจ้า บัดนี้ดูเถิด นี่คือวิญญาณแห่งการเปิดเผย ดูเถิด นี่คือวิญญาณ ซึ่งโดยวิญญาณนี้ โมเสสนำลูกหลานของอิสราเอลผ่านทะเลแดงมาบนพื้นดินแห้ง ท่านเรียนรู้อะไรอีกบ้างเกี่ยวกับการเปิดเผยจากภาคเหล่านี้ ประสบการณ์ของออลิเวอร์อาจทำให้ท่านหวนระลึกถึงในชั่วขณะที่ท่านรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังตรัสกับท่าน ท่านเคยบันทึกความคิดหรือความรู้สึกของท่านเกี่ยวกับประสบการณ์เหล่านี้หรือไม่ หากเคย ท่านอาจอ่านสิ่งที่ท่านเขียนไว้ หากไม่เคยให้ใช้เวลาสักครู่จดสิ่งที่ท่านจำได้ พิจารณาว่าท่านจะดึงความเข้มแข็งจากประสบการณ์เหล่านี้ต่อไปได้อย่างไร ดูแนวคิดบางประการได้จากข่าวสารของเอลเดอร์นีล แอล แอนเดอร์สัน เรื่อง ความทรงจำสำคัญทางวิญญาณ จากเลียโฮนาพฤศจิกายน 2020 หน้า 18 ถึง 22 ผู้นำศาสนจักรหลายคนแบ่งปันประสบการณ์กับการเปิดเผยในชุดวิดีทัศน์เรื่อง ฟังพระองค์ หลังจากดูวิดีทัศน์เหล่านี้หนึ่งเรื่องหรือมากกว่านั้น ท่านอาจรู้สึกได้รับการดลใจให้บันทึกประสบการณ์ของท่านเอง โดยแบ่งปันว่าพระเจ้าตรัสกับท่านอย่างไร หลักคำสอนและพันธสัญญาภาคที่ 6 ข้อ 18 ถึง 21 และข้อ 29 ถึง 37 จงดูที่พระคริสต์ในความนึกคิดทุกอย่าง พระเจ้าทรงทราบว่าโจเซฟ สมิธจะประสบสถานการณ์ยุ่งยากในปีต่อๆไป พระองค์ทรงทราบว่าท่านจะมีการทดลองอะไรในอนาคตเช่นกัน ท่านพบอะไรในคำแนะนำที่พระองค์ประทานแก่โจเซฟและออลิเวอร์ ในหลักคำสอนและพันธสัญญา 6 ข้อ 18 ถึง 21 และข้อ 29 ถึง 37 ที่ช่วยให้ท่านวางใจพระองค์ ท่านรู้สึกว่าดูที่พระคริสต์ในความนึกคิดทุกอย่างหมายความว่าอย่างไร ท่านจะทำสิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้นได้อย่างไร ในช่วงเวลาที่ดีและสถานการณ์ยุ่งยาก พิจารณาคำแนะนำนี้จากประธานรัสเซล เอ็ม เนลสัน ต้องใช้ความพยายามทางจิตใจอย่างมากที่จะมองดูพระองค์ในความนึกคิดทุกอย่าง แต่เมื่อเราทำเช่นนั้น ความสงสัยและความกลัวจะหายไป อ่านเพิ่มเติมใน ดึงพลังของพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตเรา จากเลียโฮนาพฤษภาคม 2017 หน้า 41 ดูนีล แอล แอนเดอร์สัน จิตของข้าพเจ้านึกได้ถึงความคิดนี้เรื่องพระเยซูคริสต์ จากเลียโฮนาพฤษภาคม 2023 หน้า 91 ถึง 94 ด้วย หลักคำสอนและพันธสัญญา 6 ข้อที่ 18 ถึง 21 อ่านว่า ฉะนั้นจงขยันหมั่นเพียร ยืนเคียงข้างโจเซฟผู้รับใช้ของเราอย่างซื่อสัตย์ในสถานการณ์ยุ่งยากใดก็ตามที่เขาจะอยู่ เพราะเห็นแก่ถ้อยคำนั้น เตือนสติเขาในความผิดของเขา และรับการเตือนสติจากเขาด้วย จงอดทน จงมีสติ จงยับยั้งตน มีความอดทน ศรัทธา ความหวัง และจิตกุศล ดูเถิดเจ้าคือออลิเวอร์ และเราได้พูดกับเจ้า เพราะความปรารถนาของเจ้า ฉะนั้นจงสั่งสมถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในใจเจ้า จงซื่อสัตย์และขยันหมั่นเพียรในการรักษาบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้า และเราจะโอบเจ้าไว้ในอ้อมแขนแห่งความรักของเรา ดูเถิดเราคือพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระผู้เป็นเจ้า เราคือผู้เดียวกันนั้น ที่มาหาคนของเรา และคนของเราหารับเราไม่ เราเป็นแสงสว่างซึ่งส่องในความมืด และความมืดหาเข้าใจมันไม่ และในข้อ 29 ถึง 37 อ่านว่า ตามจริงแล้วตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า หากพวกเขาปฏิเสธถ้อยคำของเรา และกิตติคุณและการปฏิบัติศาสนกิจส่วนนี้ของเรา เจ้าย่อมเป็นสุข เพราะพวกเขาจะทำกับเจ้าไม่ได้มากกว่าที่ทำกับเรา และแม้หากพวกเขาทำกับเจ้าแม้ดังที่พวกเขาทำกับเรา เจ้าย่อมเป็นสุข เพราะเจ้าจะพำนักอยู่กับเราในรัศมีภาพ แต่หากพวกเขาหาปฏิเสธถ้อยคำของเราไม่ ซึ่งจะสถาปนาไว้โดยประจักษ์พยานที่จะให้ไว้ พวกเขาย่อมเป็นสุข และเมื่อนั้นเจ้าจะมีปิติในผลแห่งการลงแรงของเจ้า ตามจริงแล้วตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า ดังที่เรากล่าวแก่สานุศิษย์ของเรา ที่ใดซึ่งมีสองหรือสามคนมารวมกันในนามของเรา เกี่ยวกับเรื่องใดก็ตาม ดูเถิด ที่นั่นเราจะอยู่ท่ามกลางพวกเขาฉันใด แม้ฉันนั้นเราอยู่ท่ามกลางเจ้า อย่ากลัวเลยที่จะทำดี บุตรของเรา เพราะสิ่งใดก็ตามที่เจ้าหว่าน เจ้าก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ฉะนั้นหากเจ้าหว่านความดี เจ้าก็จะเก็บเกี่ยวความดีเป็นรางวัลของเจ้า ฉะนั้นอย่ากลัวเลย เจ้าฝูงแกะน้อย จงทำดีเถิด ต่อให้แผ่นดินโลกและนรกรวมกันต่อต้านเจ้า แต่หากเจ้าสร้างขึ้นบนศิลาของเรา พวกเขาจะเอาชนะไม่ได้ ดูเถิด เราไม่กล่าวโทษเจ้า จงไปตามทางของเจ้า และอย่าทำบาปอีกเลย จงทำงานซึ่งเราบัญชาเจ้าด้วยความมีสติ จงดูที่เราในความนึกคิดทุกอย่าง อย่าสงสัย อย่ากลัว จงดูแผลถูกแทงที่สีข้างเรา และรอยตะปูที่มือและเท้าของเราด้วย จงซื่อสัตย์รักษาบัญญัติของเรา และเจ้าจะสืบทอดอาณาจักรแห่งสวรรค์เป็นมรดก เอเมน หลักคำสอนและพันธสัญญา 6 ข้อ 29 ถึง 37 อย่ากลัวเลยที่จะทำดี เหตุใดบางครั้งเราจึงกลัวที่จะทำดี ท่านพบอะไรในหลักคำสอนและพันธสัญญา 6 ข้อ 29 ถึง 37 ที่ทำให้ท่านกล้าทำดี ท่านอาจร้องหรือฟังเพลงสวดที่สร้างแรงบันดาลใจให้ท่านมีความกล้าหาญในพระคริสต์ เช่น ขอให้เรารุดไป เพลงสวดบทเพลงที่ 124 หลักคำสอนและพันธสัญญา 6 ถึง 7 และ 9 ข้อ 3 และข้อ 7 ถึง 14 แม้เจ้าปรารถนาจากเราฉันใด มันจะเป็นกับเจ้าฉันนั้น สังเกตคำว่าปรารถนาปรากฏกี่ครั้งในภาค 6 และ 7 ท่านเรียนรู้อะไรจากภาคเหล่านี้เกี่ยวกับความสำคัญที่พระผู้เป็นเจ้าประทานแก่ความปรารถนาของท่าน ถามคำถามของพระเจ้าในหลักคำสอนและพันธสัญญา 7 ข้อ 1 กับตัวท่านเอง เจ้าปรารถนาสิ่งใดหรือ ความปรารถนาอันชอบธรรมประการหนึ่งของออลิเวอร์ คาวเดอรีไม่บรรลุผลสำเร็จ นั่นคือแปลเหมือนโจเซฟ สมิธ ขณะที่อ่านหลักคำสอนและพันธสัญญาภาคที่ 9 ข้อ 3 และข้อ 7 ถึง 14 ท่านได้รับความประทับใจอะไรบ้างที่จะช่วยท่านได้เมื่อความปรารถนาอันชอบธรรมของท่านไม่บรรลุผลสำเร็จในเวลานี้ หลักคำสอนและพันธสัญญาภาคที่ 9 ข้อ 3 อ่านว่า จงอดทนเถิดบุตรของเรา เพราะเรื่องนี้เป็นปรีชาญาณในเรา และไม่สมควรที่เจ้าจะแปลในเวลาปัจจุบันนี้ และในข้อ 7 ถึง 14 อ่านว่า ดูเถิดเจ้าไม่เข้าใจ เจ้าคิดเอาว่าเราจะให้สิ่งนี้แก่เจ้า เมื่อเจ้าไม่ใช้ความคิดนอกจากจะถามเรา แต่ดูเถิดเรากล่าวแก่เจ้าว่า เจ้าต้องศึกษาไตร่ตรองในความคิดของเจ้า จากนั้นเจ้าต้องถามเราว่ามันถูกต้องหรือไม่ และหากมันถูกต้อง เราจะทำให้ทรวงอกของเจ้าเผาไหม้อยู่ภายในเจ้า ฉะนั้นเจ้าจะรู้สึกว่ามันถูกต้อง แต่หากมันไม่ถูกต้อง เจ้าจะไม่มีความรู้สึกเช่นนั้น แต่เจ้าจะมีอาการเงียบงันของความคิด จนจะทำให้เจ้าลืมสิ่งที่ผิด ฉะนั้นเจ้าจะเขียนสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ นอกจากเจ้าจะได้รับจากเรา บัดนี้หากเจ้ารู้เรื่องนี้มาก่อน เจ้าก็คงแปลได้ กระนั้นก็ตามยังไม่สมควรที่เจ้าจะแปลในเวลานี้ ดูเถิดมันสมควรเมื่อตอนที่เจ้าตั้งต้น แต่เจ้ากลัว และเวลานั้นผ่านไปแล้ว และมันไม่สมควรในเวลานี้ เพราะเจ้าไม่เห็นหรือว่าเราให้พละกำลังแก่ผู้รับใช้ของเราโจเซฟอย่างเพียงพอ ซึ่งโดยสิ่งนี้จึงทดแทนกัน และเจ้าทั้งสองคน เราก็ไม่ได้กล่าวโทษ จงทำสิ่งนี้ซึ่งเราบัญชาเจ้า และเจ้าจะรุ่งเรือง จงซื่อสัตย์และอย่ายอมต่อการล่อลวง จงตั้งมั่นในงาน ซึ่งงานนั้นเราเรียกเจ้ามา และผมเส้นหนึ่งบนศีรษะเจ้าก็จะไม่หายไป และเราจะยกเจ้าขึ้นในวันสุดท้าย เอเมน แนวคิดสำหรับการสอนเด็ก หลักคำสอนและพันธสัญญา 6 ข้อ 5 ข้อ 15 ถึง 16 ข้อ 22 ถึง 23 และภาคที่ 8 ข้อ 2 ภาคที่ 9 ข้อ 7 ถึง 9 พระบิดาบนสวรรค์ตรัสกับฉันผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความจริงที่ออลิเวอร์ คาวเดอรีเรียนรู้เกี่ยวกับการเปิดเผยส่วนตัว สามารถช่วยเด็กได้เมื่อพวกเขาพัฒนาความสามารถในการรับรู้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านอาจใช้บทที่ 5 โจเซฟ สมิธและออลิเวอร์ คาวเดอรีในเรื่องราวในหลักคำสอนและพันธสัญญาหน้าที่ 22 ถึง 25 หรือวิดีทัศน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในคลังค้นคว้าพระกิตติคุณ เพื่อสอนพวกเขาเกี่ยวกับออลิเวอร์ คาวเดอรีและสิ่งที่เขาเรียนรู้แบ่งปันเรื่องราวที่ท่านชื่นชอบให้กัน ขณะทำเช่นนั้น ให้เน้นสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนออลิเวอร์เกี่ยวกับวิธีฟังสุรเสียงของพระผู้เป็นเจ้า และอ่านข้อที่เกี่ยวข้อง เช่น หลักคำสอนและพันธสัญญาภาคที่ 6 ข้อ 23 หรือภาคที่ 9 ข้อ 7 ถึง 9 ดูหลักคำสอนและพันธสัญญา 11 ข้อ 8 ดันลิน เอช โอ๊กส์ เรื่องความปรารถนา ในเลียโฮนาพฤษภาคม 2011 หน้า 53 ถึง 57 ด้วย ท่านอาจเชื้อเชิญให้เด็กแตะศีรษะและอกของพวกเขา ขณะท่านอ่านคำว่า ความนึกคิด และใจ ในหลักคำสอนและพันธสัญญาภาคที่ 8 ข้อ 2 บอกเด็กจากประสบการณ์ของท่านว่าเป็นอย่างไร เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับความนึกคิดและใจของท่าน ช่วยพวกเขาหาคำตอบของคำถามที่ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับเราอย่างไร ในข้อเหล่านี้ หลักคำสอนและพันธสัญญาภาคที่ 6 ข้อ 15 ถึง 16 ข้อ 22 ถึง 23 ภาคที่ 8 ข้อ 2 และภาคที่ 9 ข้อ 7 ถึง 9 หลักคำสอนและพันธสัญญา 6 ข้อ 34 เพราะพระเยซูคริสต์ฉันจึงไม่กลัว พระเจ้ารับสั่งกับโจเซฟและออลิเวอร์ว่า อย่ากลัวเลย เจ้าฝูงแกะน้อย ท่านอาจเชื้อเชิญให้เด็กพูดวลีนี้พร้อมกับท่านหลายๆ ครั้ง พวกเขาอาจชอบสมมุติตัวเองเป็นฝูงแกะที่ตื่นตกใจ แกะอาจจะกลัวอะไรบ้าง จากนั้นท่านและเด็กอาจมองภาพพระผู้ช่วยให้รอดในฐานะคนเลี้ยงแกะ และสนทนากันว่าพระองค์ทรงดูแลเราเหมือนคนเลี้ยงแกะดูแลแกะของพระองค์อย่างไร อาจร้องเพลงด้วยกันหนึ่งเพลงเกี่ยวกับการพบความกล้าหาญในพระคริสต์ เช่น กล้าทำสิ่งที่ถูก หนังสือเพลงสำหรับเด็กหน้า 80 หรือ ขอให้เรารุดไป หนังสือเพลงสวด บทเพลงที่ 124 เพลงนี้สอนอะไรเกี่ยวกับวิธีที่พระผู้ช่วยให้รอดทรงช่วยให้เราไม่กลัว หลักคำสอนและพันธสัญญา 6 ข้อ 36 ฉันสามารถมองไปที่พระเยซูคริสต์ในความนึกคิดทุกอย่าง หลังจากอ่านหลักคำสอนและพันธสัญญา 6 ข้อ 36 ด้วยกันแล้ว ท่านและเด็กอาจวาดภาพเพื่อช่วยให้ท่านจดจำว่า จงดูที่พระเยซูคริสต์ในความนึกคิดทุกอย่าง แบ่งปันภาพวาดของท่านให้กัน และช่วยให้เด็กนึกถึงสถานที่ซึ่งพวกเขาจะวางไว้เพื่อจะเห็นได้บ่อยๆ